สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็ เราจะมาทดสอบนะครับทดสอบมิกเซอร์ใหม่นะครับที่ ผมได้ทำการซื้อมือสองมานะครับเป็นมิกเซอร์ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด นะครับ มือสองเป็นประกันของ Behringer นะครับปี หกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งนะครับมือหนึ่งขาดตลาดไปนะครับซึ่งใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อกับผมได้นะครับมือหนึ่งนะครับเป็น เอ็กซ์ อาร์ สิบสอง เอ็กซ์ อาร์ สิบหก แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ สิบแปด แล้วก็ เอ็ม อาร์ สิบแปด เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับตอนนี้จะมีแค่ เอ็ม อาร์ สิบสอง นะครับที่สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่มีสินค้าอยู่นะครับนอกนั้นสินค้าขาดตลาดหมดนะครับ อ่ะ คร่าวๆนะครับผมได้เครื่องมาก็ทำการเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ทำการบันทึกด้วยโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ ใช้สาย ยู เอส บี นะครับเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็จะมาดูนะครับเอฟเฟกต์ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับที่ ของเจ้าของเครื่องเดิมนะครับที่เขาได้ตั้งไว้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ P delay นะครับลบไม่ใช่นะครับ P delay นะครับ P delay สามสิบสอง millisec นะครับ decay นะครับ หนึ่งจุดเก้าแปด sec นะครับไซส์หกสิบนะครับ damp หก เค นะครับ diff สามสิบนะครับ low cut หกสิบ high cut อยู่ เจ็ด เค นะครับ อ่า bass mute นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ X over นะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ดจุดสี่สี่ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ Mod Diff นะครับอยู่ที่ลบอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ Mod เอส พี ดี นะครับแล้วก็อยู่ที่ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ อันนี้ ยี่สิบ อันนี้ ยี่สิบ เนาะ เอฟเฟกที่สองก็จะเป็น Hall Reverb นะครับ Hall Reverb ก็ P Delay นะครับสามสิบหก เหมือนกันนะครับแล้วก็ decay นะครับ หนึ่งจุดห้าเจ็ด sec นะครับไซส์ห้าสิบสองนะครับ damp อยู่ที่ ห้า เค นะครับ diff อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ level อยู่ที่ ศูนย์ ดี บี นะครับ เอฟเฟกที่เขาใช้ก็มีสองอันนี้นะครับที่เขาใช้มานะเจ้าของเครื่องเดิมนะครับ แต่ว่ามีติดอยู่ในนี้อันหลังผมไม่ไม่ได้เปิดให้ดูแล้วครับอ้าวเปิดให้ดูก็ได้แป๊บหนึ่งอ่ะประมาณนี้นะครับ อันนี้แหละครับ น่าจะคล้ายๆกันเนาะ โอเคนะครับ มาในดูในส่วนของ Input Gain นะครับก็เขาใช้อยู่ที่ บวก ยี่สิบจุดห้า ดี บี นะครับ แล้วก็ gate เขาก็จะใช้เป็นแบบนี้นะครับ อี คิว เขา อี คิว เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ cut อะไรนี่ลง ห้าร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ลงนะครับแล้วก็ไป boost ตรงไหน สิบแปด เค หนึ่งจุดแปด เค นะครับ คอมเพรสเซอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ send ก็ send ออกเอฟเฟกต์สองอันนี้นะครับที่เขาติดมา อ่าพวก bus พวกนี้นะครับไม่ ไม่ได้เกี่ยวนะครับแต่ลูกค้าเขา ใส่มาอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่มีผลนะครับในคลิปนี้นะครับ main ก็อย่างนี้ effect master ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังนะครับว่าเสียงเอฟเฟกที่ ติดมากับเครื่องของเขานะครับเป็นประมาณไหนนะครับ ซึ่งผมก็จะเดี๋ยวผมจะร้องเสร็จนะครับก็จะได้ทำการรีเซ็ตเครื่องนะครับรีเซ็ตเครื่องแล้วก็ไปทำความสะอาดเครื่องนะครับให้เรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับพร้อมใช้งานสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะรีเซ็ตเครื่องก็มาขอทดสอบเอฟเฟกต์ก่อนก็แล้วกันนะครับว่าเอฟเฟกต์ที่เขาตั้งมานั้น เสียงเนื้อเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับก็จะให้ท่านผู้ชมได้ฟังด้วยกันนะครับ โอเคมาฟังกันเลยนะครับเสียงอาจจะไม่เพราะนะครับก็ทนฟังไปนะครับเป็นเป็นแค่ดูเป็นขำๆไปนะครับวิทยาทานขำๆไปนะครับเนาะ ขอใช้เป็นเพลงละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจของคุณบุ๊กสุภการนะครับ ขอออกตัวก่อนไว้ก่อนนะครับว่า ผมไม่ใช่นักร้องนะครับผมจะแต่ผมจะร้องให้ฟังนะ มองตากันก็พอเข้าใจ ว่าไม่มีฉันอยู่ข้างใน ยังไงยังไงเธอเองก็คงต้องไปฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ เหตุผลของฉันน้ำหนักมันคงน้อยเกินไป เธออธิบายก็กลัวเธอนั้นรำคาญ แต่ไม่เป็นไรฉันอยู่ลำพังได้ แม้ทรมาน จิตใจ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิด เดียวละไว้ในฐานที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียว กับการที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเข้าใจ ฉันอยู่คนเดียว เหตุผลของฉันน้ำหนักมันคงน้อยเกินไป เธออธิบายก็กลัวเธอนั้นรำคาญ แต่ไม่เป็นไรฉันอยู่ลำพังได้ แม้ทร มา จิตใจ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิด เดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียว กับการที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเข้าใจ ฉันอยู่คนเดียว Low cut อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองเฮิรตซ์นะครับ เขา insert เอฟเฟกต์หนึ่งเข้ามาใส่ด้วยนะ ฉันเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิด เดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียว กับการที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเข้าใจ โอ้ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิดเดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียว กับการที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเข้าใจ โอ้ ฉันอยู่คนเดียว ขอบคุณครับที่ฟังจนจบนะครับวิดีโอนี้ก็อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับก็ดูไปนะครับเป็นแนวทางขำๆไปนะครับก็ได้นะครับถ้า มาดูกันนะครับ Channel Input นะครับ Input เขา insert insert อ่า effect อ่า plate reverb มาใส่นะครับตรงนี้เป็น Channel หนึ่ง Effect หนึ่งมาใส่นะครับ แล้วก็ ใช้ low cut อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ gate ก็ประมาณนี้นะครับ ดูเอานะครับเขาไม่ใช้นะครับ ใช้หรือไม่ใช้ผมไม่รู้นะ นี่น่าจะไม่ใช้นะครับแบบนี้นะครับ มาดูที่ อี คิว นะก็รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูเอา send ก็ send แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ main effect master ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอ mute effect ก่อน ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ